สวัสดีคุณผู้ชมด้วยทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ช่อง The Best Tanker 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้มาอยู่กับรถถัง fv301 นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถธรรมดาเป็น LT ของอังกฤษ tier 8 นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปผมเคยรีวิวVickers Light คันนี้มาแล้ว แล้วก็ fv301 จะเป็นรุ่นก่อน Vickers Light ประมาณ tier 8 แล้วก็ต่อ Vickers CR ซึ่งผมเคยลองคลิป Vickers CR ไว้แต่ไม่ได้ลงเพราะรู้สึกว่ามันเล่นทุเรศเกินไปก็ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก คลิปนี้ก็ไม่รู้สิ อาจจะเอา fv301 มาลองรีวิวดู ซึ่งการยกระดับนะความเสียหายต่อหนึ่งนัดของเขาจะมีปืน2แบบคือปืน tier 7ซึ่งยิง160ก็คือปืนของ Comet นั่นแหละ ส่วนปืน tier 8จะยิง190แล้วก็การเจาะเกราะอยู่ที่226เกราะคันนี้จะอยู่ที่131นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่42และการหมุนตัวจะอยู่ที่ 56.54 ซึ่งเรื่องความเร็วกับการหมุนตัวไม่ต้องพูดถึงคันนี้มันเด่นเรื่องความเร็วแล้วเฉพาะลายนี้เด่นเรื่องความเร็วมาก ส่วนเกราะคันนี้100ขึ้นถือว่าหนานะสำหรับ LT tier 8ก็ถือว่าพอมี DPM เกราะสะท้อนอะไรได้บ้างถ้าเกิดทำมุมนะแต่ถ้าเกิดไม่ทำมุมก็บางแล้วก็มีจุดหนึ่งที่หนาผมไม่เคยลองนะจุดหนึ่งหนาก็น่าจะเป็นตรงหัวป้อมปืนนะส่วนนอกนั้นก็น่าจะ บางเหมือนกระดาษประมาณนั้นแล้วก็เรื่องความเร็วผมบอกแรงเร็ววอลอะไรคันนี้เร็วมากก็เร็วประมาณแล้วก็ตอนนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะจะเป็นอีเวนต์อเมริกานะคือ รวบรวมดาวนะซึ่งสำหรับใครดูอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจว่าต้องทำอะไรบ้างใครที่เป็นขอสายคอสายข่าวเกมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์มาใหม่นะซึ่ง จะเป็นแบบ star ซึ่งก็จะมีอยู่ถึงวันที่วันเนี้ยถึงวันที่8ก็ลืมเดือนแล้วเดือนนี้เดือนอะไรไม่เก่งเรื่องเดือนอะไรมากวันที่2ถึงวันที่8นั่นก็คือคุณต้องชนะและคุณจะได้ดาวผมอธิบายตรงนี้เลยว่าคุณสมมติคุณชนะวันแรกของตาคุณชนะได้3ดาวแล้วคุณสามารถได้3ดาวติดต่อกันอ่ะชนะ5ครั้งแล้วพอหลังจบ5ครั้งคุณก็จะได้รับแค่1ดาวก็คือเหมือนเป็นการชัยชนะรวมๆ3ครั้ง5ครั้งจะได้3ดาวต่อวันเดียวนะจะไม่มีมาวันอาทิตย์ตอนบ่ายหรืออะไรไม่มีนะคือจะเป็นของวันแรกของวันนั้นเลยนะแล้วก็เป็นลายพวกโอแกลเลอรี่ Star and Straight อะไรลายผ้าลายอะไรอันนี้ก็เป็นลายใหม่นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้มันมีลงในตัวรถนะใครที่รีบร้อนก็เนี่ยมีอันนี้คือมีขายในตัวรถนะเนี่ยจะเป็นลายเนี่ยธงสหรัฐแล้วก็ลายแดงขาวน้ำเงินซึ่ง ผมมองอันนี้เป็นความคิดเห็นของตัวผมผมมองว่าลายใหม่เนี่ยไม่ค่อยสวยลายสวยคือลายนี่นี่นี่สิ่งที่ผมอยากได้นี่ลายนี่นี่สวยเนี่ยชอบ แล้วก็อันนี้ลายร้อยพาร์ทส่วนลายนี้ก็โอเคแต่ผมว่าลายนี้มันไม่ค่อยสวยมันดูรกเกินไปแล้วก็สีมันจืดจางมากเลยอ่ะก็อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะใครชอบอะไรผมก็ไม่ได้ว่าคุณนะซึ่งวันนี้เราไป301อ่ะวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์อีเวนต์แล้วก็เย็นนี้ผมมีแข่งทัวร์นะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเละเป็นขี้นะก็ไม่เป็นไรหรอกมารีวิว301กันก่อนดีกว่าไปรีวิวกัน มาครับห้องเกมแรกก็ห้อง tier 9โอจบแล้ว ผมบอกเลยคราวนี้เจอ tier 9สู้ไม่ได้นอกจากเขาจะเล่นไม่ค่อยเป็นจริงๆเพราะว่าเกาะมันบางแล้วก็ยิงนะแล้วแบบ200เงี้ยติดคิกก็250ไม่ถึง300แต่เรื่องความเร็วเด่นแล้วก็ reload ประมาณ 4.2 วินะซึ่งถือว่าไวมากสำหรับ LT นะครับถ้าใช้โหลดเร็วก็3วิก็ยิงรัวๆได้เลยแต่ไง AT ก็ยังครองสถิติการยิงเร็วมากสุดในเกมนั่นไง นั่นมัน CDC นี่หว่า โอ้ป๊อตแหกกันทั้งคู่เลย แหงอยู่แล้วจะไปกล้าได้ไงล่ะใครออกมาก่อนนะตายแล้วนะ เขาถอยกันหมดแล้วอะ ขี้กลัว Come on คำยิงไม่เข้า Think I can shoot you 108 98นะก็ไม่แรงนะเบาถือว่าเบาเลย เบาพอกับ CDC อ่ะ107เอาโหเบากว่าเดิมอีกจบแล้ว อ้าวทำไม T5 เราเหลือเลือดแค่นั้นนะ200เนี่ยผมบอกแล้วติดทีแค่200ผมเอง โอเค HT เราสมองป่วย บายละบาย เรียบร้อย T5 เราตานไปแล้ว200เรื่องเบานะเบาแต่ว่ามันตอดนี่ไง อันนี้มันเป็นสายตอดนะไม่ใช่สายบูอย่าไปบูนะอย่าเชียวนะ โอ้ผมเจอใครเนี่ยผมมี AMX 50 120ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่า HT เราเลือกที่จะยึดฐานมากกว่ามาช่วยเพื่อน สุดยอดนี่มัน HT อุดมคติเลย อุดมคติกับผีอะไรล่ะ โอ้เนี่ยบอกแล้วเกาะมันดีเกาะเขาดีเกาะอังกฤษเขาดี เฮ้ยตาย หลบมุมเล่นมุม อ้าวชิบหายแล้วสโกด้า โอ้สะท้อน ผมจะตอดเข้าไปเรื่อยอย่างเงี้ย อ่ะมาโอ้ เอ้ยให้มันได้อย่างงี้สิ เหลือโทถอยน่ากลัว โอ้ย เจริญพรแหละ เมื่อกี้กำลังจะกดถอยเลย ไปอยู่ตรงหน้ามันโอ้เจริญพรโยเรา ผมบอกเลยว่าเจริญพรโยครับเขาแบบยังไงอะ คือช่วยทีมก็ไม่ช่วยเนี่ยจะชนะได้ไหมโอ้โหโยถามจริง โหเล่นนานเป็นชาติเลย ไปตายเดี๋ยวไปโยขอร้อง โอ้ทำดีทั้งตาไปหยุดตายนะโทเทิร์ด ถ้าเกิดผมเมื่อกี้ผมไม่โดนเอเม็กไอ CDC ยิงอ่ะโอ้โห ตาแรกก็มาแล้ว2,000 damage โอ้โหทีมผมโอ้สุดยอดขอดูหน่อยเถอะ อยากจะให้นิ้วเลย ตาแรกก็แพ้ไปทำดีสุดแล้ว 2,000 ครั้งนี้ทำ 2,000 damage ขึ้นถือว่าโอเคนะเพราะมันยิงนัดละ100ก็ต้องยิงประมาณ20นัดได้ประมาณนั้นแหละ ไปเกม2มาครับเกมที่2อยู่กับห้อง tier 9 tier 8จะทำไมอัดคลิปต้องเจอ tier 9ทำไมเล่นธรรมดาเจอ tier 7วะ งงจังเลย โอ้โอกาสตาที่จะมีไหมเนี่ย ถ้าเกิดตาแรกผมไม่โดน เอเบกยิงนัดนึงน่าจะรอดนะเพราะโทถอยมันยิงผมไม่แรงถ้าอ้อมเขาได้แต่ว่า เอเม็ก CDC มันมายุ่งไงแล้วมันยังมี T54 เหลืออยู่ด้วยแต่โยเราก็สมองไม่ค่อยมีโยเราอะ60ขึ้นนี่ถือว่าเร็วนะสำหรับในทัวร์นี่ก็เป็นคันนี้ในทัวร์นาเมนต์ก็เป็นคันป่วนที่ดีคันหนึ่งนะครับเนี่ย ไม่อยู่ แล้วก็สำหรับการอัปเดต 8.1 ข้างหน้าคันนี้จะถูกปรับเปลี่ยนโมเดลนะให้สมจริงมากขึ้นสายวิเคอร์ที่ถูกปรับโมเดลก็ผมโชคดีที่ซื้อสายนี้มา นั่นมันอะไรเนี่ย What the heck โอ้ยเมื่อกี้จอยหลุดมือเห็นเมื่อกี้รถมันนิ่งไปแป๊บนึงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงถ้าเกิดผมเห็นผมนิ่งไปคาสนามรบก็ ไม่ต้องครับจอยผมมันชอบหลุดมือจอยผมมันยังไงอะมัน iPad ผมก็แบร แล้วเขาเห็นผมแล้ว โอ้หยุดแชทกันดิ โหจบแล้ว โอ้เรือทำไมว่า29 มันยิงเบาคันนี้ต้องเข้าใจอะต้องโอ้โหใช้เวลานานกว่าจะฆ่าได้คันหนึ่งนานเหมือนกันวันนี้ก็ยิงว่าว เนี่ยเขาเรียกว่า DPM ด้วยน้อง ถ้าที่ผมว่าผมเล่นได้สนุกนะผมมองข้ามมันไปได้ไงเนี่ย โอ้ยนี่ก็ยุ่งจังเลยเป็นไรวะ โมโหนะโมโห กดยิงไม่ติดอีก ฟุบเสียบเข้าข้างคัน โอ้จบตาไม่มันเลยโอ้อะไรวะ โอ้ยมาขายในหน้าบ้านหนึ่งเนี่ย เนี่ยนะจะได้ดาวนะคือจะได้ดาวเงียบขายของหยุด stop โอเค โอเคหยุดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าจะได้ดาวนะเห็นตรงระหว่างได้รับการจากการลดความเสียหายแบบจะได้ประมาณ3ดาวนะก็ประมาณนี้ตามที่ผมบอกไปอันนี้ได้เป็นอันสุดท้ายแล้วของผม ก็ได้ความเสียหายรวมๆ 1,577 นะก็ตอนนี้ถือว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรครับเราพลาดยิงอีมิวไปเมื่อกี้จริงถ้าเกิดได้ยิงเต็ม damage ก็น่าจะเกือบ 3,000 นะแต่ว่าเมื่อกี้มันจบไปก่อนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรับของใน Royal Pass ก่อนโอเครับแล้วเนี่ยสมมติเนี่ยผมก็จะได้รับอันแรกนะ หรือคุณจะหามารับอันที่2ได้แต่ผมจะขอรับอันแรกไว้ก่อนแล้วกัน ผมจะได้บัญชีพิเศษมาตัวเล่นเงินแล้วก็ประสบการณ์คูณ3 บลาบลาของเกมไป เดี๋ยวจะไปเกมสุดท้ายละ ไปเกมสุดท้าย มาครับเกมสายห้อง tier 9 tier 8นะโอเคชาตินี้จะไม่เจอ tier 7ใช่ไหมเนี่ย โอ้อัดคลิปนี้ไม่เจอ tier 7เลยนะเจอแต่ tier 9อาจจะเป็นปืน top ก็ได้ แต่นี่เจอ tier 9ก็ไม่หวั่นนะเพราะว่ามันยิงไวแล้วก็ FB Go B FB FB ที่มันไม่ FB เหรอ Together ไปด้วยกันจะแยกกันทำไมวะ ถามแปลกๆหรืออยากไปคนเดียวจะด่าให้ยับเลย เขาด่าใคร ช่างมันเถอะ Panther น่ายิงมาก ร้อยเข้าให้ครับ ร้อยเข้าให้ครับ โอเค WT น่าจะยิงเราไม่โดนนะ นั่นใครอ่ะ มันได้ไปฟรีเยอะนะเนี่ย ได้ไปฟรีเป็นล้านเลย ช่วงนี้ผมกำลังเล่นเอา win rate นะผมไม่ได้เล่นเอาสนุกแล้วผมเล่นเอา win rate 200เมื่อกี้ติดคีย์ไปนะ โอ้โหทีม2ขอบคุณเจริญพรนะทีม ชาร์จเลยดีกว่าหิว damage เอ๊ะไปเอา WT ดีกว่า damage ฟรีนั่น WT อ่ะ โอเคเขามี TD แค่คันเดียวไม่ต้องระแวง โอ้ยิงไม่โดนด้วยสุดยอดจริงๆ
We got 'em! Punched right through their armor.
ความรู้สึกของการโดนวน
Enemy armor is damaged.
อ้าวแย่งกูอีก โอ้ยเกลียดจังเลยพวกแย่งชอบแย่งคิวเนี่ยเป็นไรวะ ผมเคยนะเซนจูเรียนเลือดเหลือ9ยิงผมยิงเขาจนแบบเลือดเหลือ9เงี้ยแล้วผมโดน damage กลับมา1,000แล้วแบบบวกกับโดนคนอื่นแย่งโคตรโมโหเลย report เลยตอนนั้น คือผมคนที่แบบว่าเวลายิงตัวผมต้องได้ kill นะแล้วก็ผมยอมแลกเลือดนะถ้าเกิดได้ kill แต่แบบยิงมาแบบทั้งอันทั้งคันเงี้ยแล้วผมโดนแย่งเนี่ยคือไม่โอเคเลยแบบเหมือนมีคนแบบกำลังจะได้ทั้งหมดอะแล้วแบบโดนขโมยแบบพริบตาเนี่ย มัน not okay สวัสดีอีเมล โหนี่วิ่งเข้าไปกลางโอ้ drift ด้วย
Looks like that one went right through.
คือวิ่งเข้าไปกลางโดมเลยนั่นน่ะโอ้โหเจ๋ง
We've hit them hard.
โอ้ยเจอเป็นล้านเลยฮัลโหล
Enemy is hit.
นิ่งๆไป
We got 'em.
เรียบร้อยตาย คันนี้เล่นมันนะผมก็อาจจะชอบเล่น LT นะอันนี้เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งว่า แต่ในสถิติเกมผมชอบเล่น HT เยอะกว่า LT นะครับ
Enemy is hit. Enemy armor is damaged. Penetration.
โอ้เกือบตายแล้ว โอ้ 3,000 วู้ แล้วสุดท้ายก็ชนะไปครับด้าเนี่ยเห็นไหมผมจะเหลือดาวแค่ดาวเดียวเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเหลือดาวแค่ดาวเดียวแล้วจาก3ดาวก็จะเหลือแค่ดาวเดียวนะครับก็ตอนท้ายก็ได้ไป 3,000 damage นะไม่ได้ kill สัก kill เลยก็ได้เป็นโอที่2ทีมโอเคไม่แปลกเพราะว่า tier 9มันจะทำ damage ที่สูงกว่า tier 8ก็ อันนี้คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวเจ้า fv301 นะจะตั้งฉายาว่าอะไรดีนะเดี๋ยวคิดอีกทีก็แล้วกันก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยแล้วก็สวัสดีผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย